สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ MimSpace ค่ะ วันนี้นะคะมิมมาอยู่ที่กับอารีค่ะ วันนี้มิมจะพาทุกคนมากินร้านอาหารอร่อยอร่อยสไตล์ฮ่องกงฮ่องกงฮ่องกงเลยทีเดียวค่ะ ที่นี่นะคะเขาเด่นเรื่องข้าวหมูทอดฮ่องกงค่ะ สูตรอาหารของเขาเนี่ยนะก็มาจากที่ฮ่องกงเลย แบบดั้งเดิมเลยแหละ แล้วก็ชื่อเมนูอาหารของเขานะคะ ก็มีความตะมุตะมิมากเลยอะแบบตั้งชื่อตามสถานที่ต่างๆในฮ่องกงนี่นะ อย่างเช่น ไข่ดองเกาะลันเตาอย่างเงี้ย นอกจากชื่อจะน่ารักแล้วนะคะแล้วรสชาติของมันจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้มิมจะมารีวิวให้ทุกคนได้หิวตามกันไปเลยค่ะ พร้อมกันแล้วเราไปกินกันเลยดีกว่าค่ะ ทุกคนเข้ามาแล้วบรรยากาศแบบสวยมากฮ่องกงมากเลยอะเหมือนเรากำลังเข้ามาอยู่ในหนังยุค 90 อย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เขามีเมนูอะไรบ้าง นี่อันนี้เลย อันนี้คือเมนูแนะนำของเขาเลยนะ หมูทอดฮ่องกง เฮ้ยข้าวผัดกานาฉ่ายด้วยอะแล้วมีความเก๋เราต้องกินอันเนี้ย แล้วก็แจ่มจะลองไข่ดองเกาะลันเตาด้วย เต้าหู้ทอดพริกเกลือ ถั่วแขกผัดพริกเกลือ เต้าหู้สดราดซอสเกาลูน เต้าหู้เฟรนช์ฟรายซอสมะขามอันนี้ก็ดูเก๋นะ เกี๊ยวจีนแพกวางตุ้งด้วยละกัน เวลาสั่งก็จะติ๊กแบบนี้นะ เราลองมาติ๊กก่อนเลยค่ะ ทุกคนอาหารมาแล้ว ไปดูกันดีกว่า เหมือนอยู่ฮ่องกง แล้วก็แบบหอมอะได้บรรยากาศได้บรรยากาศอะนี่ค่ะ เจ้าตัวหมูทอดของเขาใช่ไหมที่บอกเป็นเมนูแนะนำเลย แล้วก็มีกับข้าวกานาชัยเนาะลองชิมก่อน อร่อยจริง ตอนแรกอะนึกว่ามันจะแห้งอะแต่ไม่นะ มันมีความนุ่มหมูนุ่มมาก ข้างนอกมันเป็น feel แบบ เหมือนคล้ายๆหมูแผ่นนิดนิดนิดนึงข้างนอกนะคะ อร่อยอะ ข้าวบ้าง ข้าวก็หอม ซึ่งแบบว่าตัวข้าวมันจะแบบจะจืดนิดหน่อย ไม่ได้แบบว่ามีรสเข้มมาก เพราะว่าตัวหมูอ่ะมันมีรสอยู่แล้ว กินเข้าไปด้วยกัน อร่อยค่ะ แอบชิมเจ้าตัวไข่ดองนิดนึง หลบพริกได้ไหม ชิมหน่อยๆ อันนี้คือถ้ากินเปล่าๆก็จะมีความรสจัดนิดนึง มันจะแบบเค็มเปรี้ยวนิดๆ มันจะมีความรสจัดเนาะ เอามาคลุกกับข้าวดีซอสพริกเดี๋ยวคราวนี้เรามาชิมเต้าหู้สดราดซอสเกาลูนกันนะคะ โอ้โห ข้างบนคือเครื่องแน่นนะ ข้างล่างเป็นเต้าหู้สด มีงาด้วย มีงาด้วย นี่ อันนี้คือปลาหมึกใช่ไหมไว้ มีปลาหมึกป้า แล้วก็แบบมีเป็นงา มีต้นหอมอะไรอย่างงี้นะคะ โรยอยู่ข้างบน เต้าหู้สดจะเย็นๆ แล้วก็แบบ สดชื่นนะมันแบบเซอร์ไพรส์ว่าอ๋อมันเย็นนะ แล้วก็ตัวซอสกับตัวเต้าหู้ก็คือเข้ากันดีมากค่ะ ตัวซอสจะออกเค็มนิดๆนะ แล้วก็เต้าหู้มันจะแบบเย็นๆใช่ปะ ด้านบนของเขาก็จะมีโรยงา แล้วก็จะมีตัวปลาหมึกใช่ไหมคะ ก็กินคู่กันไปคืออร่อยนะ มีความกินแล้วหยุดไม่ได้ น่ากินปะ ชอบชอบ <laughs> นี่ อันนี้เขามีชื่อว่าเต้าหู้เฟรนช์ฟรายซอสมะขามค่ะ นี่ปกติอะเต้าหู้ที่เราเคยเห็นกันนะมันมักจะแบบซอยเป็นแผ่นบางๆอย่างนี้เนาะ แต่ว่าอันเนี้ยเขามาเป็นรูปทรงแบบเฟรนช์ฟรายอะค่ะ ก็ดูแปลกใหม่ดีนะ เขาจะจิ้มไปกับซอสตัวซอสมะขามด้วยล่ะ ดูน่ากินเชียว คนสักนิด อุ้ยอร่อย น้ำจิ้มก็อร่อย อร่อยมาก น้ำจิ้มอร่อยมากจริง คือมีความเข้มข้นแล้วก็หอม ไอตัวมะขามมันก็จะมีความเปรี้ยวของตัวมะขามอยู่ด้วยนะ แล้วก็มีใส่ถั่วใส่พริกกำลังดีไม่ได้เผ็ดจนเกินไปนะคะ คือแบบทานเล่นอย่างเงี้ยได้เลยอะ แล้วก็ตัวเต้าหู้อะ มันก็จะไม่ใช่แบบว่ากรอบซะจนแบบไม่มีเนื้อให้เคี้ยวอะ อันนี้คือเข้าไปยังมีแบบได้เคี้ยวเต้าหู้ด้วยนะ อุ๊ยอร่อย ต้องลองนะอันนี้ต้องลอง ทุกคน อันนี้คือถั่วแขกผัดพริกเกลือจ้า ดูเครื่องแน่นไหมคะ โอ้โห มีความสีสันสวยงามนะ เอาจริงว่าตั้งแต่ตอนที่เขามาวางก็หอมแล้ว เดี๋ยวเรามาลองชิมดีกว่าว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง สวยปะสีตะเกียบยังเข้ากันเลยอะ <laughs> อร่อยค่ะ ตัวถั่วแขกมันไม่ได้แบบแห้งนะ คือมันมีเนื้อ มันมี texture ให้เราได้เคี้ยวกำลังดีเลยอะ แล้วก็ตัวเครื่องของมันก็เข้ากัน นี่คีบมาแต่ตัวผักจะรู้สึกได้รสชาติเลยนะ มันดูสีสันน่ากินอะไรเช่นนี้ นี่ไหว อร่อยอ่ะ มันมีทั้งแบบเครื่องทุกอันเลย คลุกเข้าด้วยกันเนาะมีหมูมีกระเทียมมีต้นหอมอะไรเงี้ยแล้วก็มีตัวพริกด้วยค่ะ กินคู่ไปกับผักตัวถั่วแขกนะ คือดี ไม่เผ็ดเลยสำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดนะก็ชิมได้นะเพราะว่ามันไม่ใช่เผ็ดพริกขี้หนูแบบบ้านเราอย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่การแบบเผ็ดลึกอะคนกินไม่ทานเผ็ดก็ลองชิมได้นะ ทุกคนอีกเมนูหนึ่งนะคะที่อยากจะให้ลองชิมกันนี่ก็คือตัวเกี๊ยวจีนแพรกวางตุ้งน่าทานเนาะปกติเกี๊ยวซ่ามาเป็นชิ้นๆเนาะนี่มันเป็นแผง มันดูเป็นแพรแล้วก็เหมือนดูมีแป้งกรอบๆขอบๆด้วยอะ เอาล่ะชิมซะหน่อย แป้งข้างนอกดูกรอบอะตัวเกี๊ยวซ่าดูนุ่มๆอะ น่ากินจริง ข้างนอกอะเขาที่ทำตรงเป็นแพรๆตรงนั้นน่ะมันจะเป็นแป้งกรอบๆค่ะแต่ว่าไอ้ตัวเกี๊ยวจริงๆแล้วอะแป้งสีขาวตรงเนี้ยมันจะนุ่มมันไม่ได้กรอบทั้งอันนะให้ความรู้สึกอีกแบบนึงเหมือนกันเนาะแล้วก็ข้างในจะมีเนื้อหมูอยู่ มีน้ำจิ้มแล้วน่ากิน กินกับตัวซอสเขาเหมือนแบบผสมชิคโฉนิดนึงแต่มันก็ไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดเลยนะมีความกลมกล่อมในตัวซอสด้วยค่ะอร่อยดีอะกินคู่กัน มีความสุข ทุกคนอีกอันนึงค่ะที่จะลองกันอันนี้ดูจากพริกแล้วดูเหมือนว่ามันจะเผ็ดเนอะดูพริกมันเยอะอะแต่ว่าจะเผ็ดป่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะไอ้เจ้าเนี่ยมันมีชื่อว่าเต้าหู้ทอดพริกเกลือนะคะแอบชิมก่อน นี่ อันนี้ก็อร่อย ตัวเต้าหู้ก็ข้างนอกก็จะมีความไม่เผ็ดเลยไม่เผ็ดเลยสีสันสวยงามแล้วเราก็มองโอ้โหดูสีแดงเยอะกลัวว่าจะเผ็ดไม่เผ็ดเลยนะทุกคนแต่ว่ามันมีกลิ่นหอมของพริกอยู่นะ ตัวเต้าหู้จะแบบรสจะอ่อนๆนิดนึงเพื่อให้กินคู่กับตัวเครื่องที่เขาผัดมาด้วยกันเนาะ ดีเพราะว่ามันจะออกแบบแล้วมีความหอมกระเทียมด้วยอ่ะช่วงเวลาที่รู้สึกดีที่สุดของวันว่างนะคะคือกินค่ะทุกคน บางทีเราแบบทำงานอะจะไปที่แบบออกไปข้างนอกไปไหนมันยากใช่ไหมแต่ของกินนี่คือได้ และที่เด็ดอีกตัวหนึ่งนะคะทุกคนเครื่องเคียงอันนี้คือเด็ดมากนี่ นี่จ้านี่ คือซุปมะนาวดองค่ะอันนี้เขาจะมาเสิร์ฟมาพร้อมกับในเซตของข้าวหมูทอดอยู่แล้วด้วยนะอุ้ยหอม อุ้ยจมูกดมก่อนหอมอ่ะจริง หอมเลยอะมีกลิ่นมะนาวดองขึ้นมาเลยอะ แล้วปกติชาวบ้านเขาเอาช้อนตักใช่ไหมคะ <laughs> ยกซดเลยมาเป็นแก้วซะขนาดนี้ชิมก่อนเนาะ ชอบ ดีมีความเป็นมะนาวดองถ้าคนที่ชอบมะนาวดองนะเฮ้ยคืออร่อยเฮ้ยน้ำซุป เขาจะมีความเปรี้ยวนิดนึงเค็มหน่อยๆสไตล์น้ำซุปเนาะแล้วมันก็จะมีความเป็นหอมแบบมะนาวคือมันไม่ใช่มะนาวเปรี้ยวจี๊ดมันคือมะนาวดองอะค่ะมันจะมีรสชาติที่พิเศษที่มันเป็นเอกลักษณ์สำหรับมะนาวดองอะ อร่อย ทุกคนร้านจิมซาจุ๋ยนะคะเขาอยู่ที่กัมอารีชั้น2นะเดินขึ้นบันไดเล็กๆน่ารักน่ารักขึ้นมาแล้วก็ตรงมาเลยที่ร้านนะคะด้านหน้าจะมีสีสันสดใสประหนึ่งสีใสรู้แบบสดๆหน่อยนะคะให้อารมณ์แบบฮ่องกงมากๆค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นร้านนี้นะคะก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจที่ทุกคนน่าจะมาลองกันได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจเรื่องกินเที่ยวนะคะฝากกดติดตาม MimSpace ให้หน่อยนะ แล้วมาดูกันว่าเดี๋ยวมิมจะพาไปกินของอร่อยที่ไหนเดี๋ยวจะไปหาเครื่องดื่มหรือว่าจะไปเที่ยวที่ไหนกันอีกนะคะแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าบ๊ายบาย นี่ค่ะทุกคนเห็นด้านหลังมีตัวหนังสือจีนด้วยนะรู้หรือเปล่าว่ามันอ่านว่าอะไร เจ้าสามตัวนี้นะคะเขาอ่านว่าหมูตันฮวา หมูตันฮวานั่นก็คือดอกบัวตันนั่นเองค่ะ นี่ดูที่แก้วก็รู้นะคะว่าเมนูไหนเด็ด ข้างบนเป็นชื่อจิมซาจุ๋ยเนาะและข้างล่างก็จะเป็นจ๋าจูผาย หมูทอดน่ากินปะ